ก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม MiesniperTV นะครับ พบกันในเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้เราจะมาทำการปิดอีเวนต์จี้ฮาโลวีนนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินนะครับ รับของรางวัลก่อนเนาะ มี แปดร้อยสิบสาม เพชรนะครับ เราจะมาหากันเพิ่มนะครับ อ่ากดรับนะ ห้าสิบ เพชร อ่า ได้เพชรเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว โอเค เปิดเลย อืม จะได้ของดีไหมเนาะ โอ้ย ได้จี้สีทองนะครับ จี เอส นะ เป็นไร โอ้โห หมัดแมวเหมียวนะครับ คริสตัล หมัดแมวเหมียวคริสตัลนะครับ ก็เมื่อผ่าน อ่า เมื่อผ่านศัตรูนะครับ ก็จะขโมยเงินนะครับ อ่า แล้วก็ได้คีโอพัตตามั้งเมื่อกี้เนี่ย อ่า มาล็อกอินรับวันที่สิบห้านะครับ ห้าร้อยเพชรพอดีเลย เพชรที่เราได้ก็กดรับก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปสุ่มรับให้เรียบร้อยก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม เพชรนะครับ อ่า เรามาเปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนภาษามันก็ไม่ ไม่โอเคอะนะ เหมือนคลิปที่แล้วอะเราต้องเปลี่ยนภาษาก่อน อ่า มาเปิดล่อก่อน สักแพ็คหนึ่ง ขอให้ได้ เอส สักใบหนึ่งเถอะนะ ขอสัก สามชิ้นเถอะ A บวกอะ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรครับ มาแพ็คแรก แพ็คแรกมา ห้าสิบ เพชรครับ ว่าไง โอ้โห ไม่มีแสงเลย <laughs> ทำไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาครับ A หนึ่ง A บวกหนึ่งใบครับ เห็นไหม เห็นชื่อขึ้นไหม อ่า ไม่ ไม่ ไม่เลว ไม่เลวนะ ช็อตนี้ ได้มา A บวกหนึ่งใบครับ มาขออีกสักสองชิ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยนี่ขอสักสองชิ้นเถอะ ขอร้องละ เฮ้ยแสง โอ้โห ได้ A ธรรมดาครับ โอ้ อะไรเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย อืม ไม่ได้นะครับ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรละ โอ้โห จะได้ไหมเพื่อนๆว่าผมจะได้ไหม โอ้โห A เฉยๆ A หนึ่ง A ธรรมดามาทำไมก็ไม่รู้ ต้องการ A บวก เออ อุตส่าห์เปลี่ยนภาษาให้แล้วเนี่ย เอาโห นี่ก็ยังไม่ได้อีก โอ้โห ไม่ขึ้นนะครับ เฮ้ย แสงมานะ แต่มันไม่ขึ้นเนี่ย แสงมาอีกแล้ว โอ้โห ได้ A ธรรมดาครับ โอ้ย เหลือเก้าร้อยแล้ว เฮ้ย โอ้โห A ธรรมดาอีกแล้ว อะไรจะขนาดนั้น A บวก โอ้โห แสงมาด้วย ไม่ได้อีกแล้ว มาเปิดกล่องสะสมเนาะ โอ้โห โอ้โห สุดติ่ง สุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่มาเลยดูดิ หมดแล้วแปดร้อยแล้ว มาเถอะ A บวก อุ้ยแสง โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว ตอนนี้หิวแสง โอ้โห แสงมาอีกแล้ว โอ้โห แสงมาแต่ A บวกไม่มาครับ ท่านผู้ชม ทำไงดี โอ้โห มาเหอะ ขอสักชิ้นสองชิ้นได้มา สองชิ้นก็ได้ไหม ไม่ชิ้นหนึ่งก็ได้ โอ้ยเหลือหกร้อยเพชรแล้ว มันจะเกินไปแล้วนะ คลิปแรกนี่สุ่มมา มีพัน พันเพชรออกมาห้าอัน ดูดิ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษบ้างครับ ดูดิ มันจะ มันจะออกบ้างไหม ภาษาอังกฤษเนี่ย กับหกร้อยหกสิบสามเพชรนะครับ โอ้ย ภาษาอังกฤษมา ห้าสิบเพชรแรก โอ้โห ไม่มีแสงไม่มีอะไรมาเลย ดูดิ โอ้โห เกิน เกินไปนะไอ้หนุ่ม โอ้โห โอ้ย สีทองมาทำไมแล้วไม่เอา มา โอ้โห ที่แสงมาอีกแล้ว แสงมาแต่ไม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 ่มานะ อุ้ย สองแสง โอ้โห โอ้ย จะบ้าตาย โอ้ย ที่แสงมาอีกแล้ว แสงมาแต่มันไม่ออกอะ งงเลย เฮ้ย มาอีกสักอันเถอะ ขอร้อง จะได้เติมถูกๆหน่อย โอ้โห มันจะเกินไปแล้วนะ เอ เอ ธรรมดาก็ไม่ออกไปด้วยนะ โอ้โห ดูดิ เงียบกริบเลย เงียบอย่างกับป่าช้า ดูดิ โอ้โห เอ ธรรมดามันจะไม่ออกอ่ะ เฮ้ย มันจะล็อกอะไรขนาดนั้นวะ มา โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห หมดอ่ะ ได้มา A บวกใบเดียวอ่ะ ได้ A ธรรมดามาทำไมเนี่ย A ธรรมดาพอแล้ว มันเกินพอแล้ว โอ้โห ยับเยินครับ ยับเยินครับ ขาดอีกถึงห้าชิ้นน่ะ จะบ้าตาย โอ้โห ดูดิ สีทองจะมาทำไม เอสน่ะ ไม่เอา ขอ A บวก โอ้โห ดูดิ โอ้ จะบ้าตาย ที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ A ธรรมดา ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ได้มา A หนึ่ง มาชิ้นเดียวอ่ะ เออ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม เพชรนะ โอ้ จะบ้าตาย มาครับ เรามาจัดแพ็คแรกเลยครับ เก้าสิบเก้า นะ เก้าสิบเก้า บาทนะ ขอให้ ขอให้ A บวกมานะ เข้าใจไหม ไอ้หนุ่ม ขอให้ A บวกมานะ ภาวนาละ ได้แต่ภาวนา มา โอ้โห A ธรรมดา A บวกมา สักชิ้นเถอะ โอ้โห A A ธรรมดามาอีกแล้ว A บวก โอ้ได้ A ธรรมดาอีกแล้ว เฮ้ย เก้าสิบเก้า บาทเลยนะ เก้าสิบเก้า บาทไม่ได้สักชิ้นนะ มัน มันจะเกินไปแล้วนะ โอ้โห เฮ้ย จะปิดปะวะ เว้นนี้ เปลี่ยนภาษากลับก่อน ไปภาษาไทยก่อน แล้วกลับมาสุ่มต่อนะ หัวร้อนละ หัวร้อนจี๊ดเลยตอนนี้ โห ถ้าไม่ปิดนี่ ยับเยินเลยนะ มา สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ จัดป่ะ แพ็คแรกครับ โอ้ย นี่ได้เยอะนะ ขอ A บวกมานะ สักชิ้นเถอะ ขอร้อง มาสักสองชิ้นเถอะ โอ้โห นี่สองร้อยสิบเก้าบาทเลยนะ ไม่ใช่ของ โนเนม เอ้ย ดูดิ เกิน มึงจะเกินไปแล้วนะ โห จะบ้าตาย เอบวกมา โอ้โห เอธรรมดามาอีกแล้ว มา เออ โอ้โห ได้ A บวกมาอีกชิ้นหนึ่งครับ สองร้อยสิบเก้า บาทนะ ดูดิ เฮ้ย ดูดิ A ธรรมดามา A บวกมาดิ โอ้โห ไม่มีแสงเลยอะ ไม่มีเล่ลุ้นเลย โอ้ แสงก็ไม่มี สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับท่านผู้ชม ดูดิ ดูมันให้มา อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห มันล็อก ล็อกเกิน โอ้โห ดูดิ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มา ไอ้บวก โอ้ แสงไม่มีแล้ว หมดลุ้น <laughs> จะบาตาย แสงมาดิ แสง โอ้ ไม่มีแสงครับ อืม โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้ซื้อสามร้อยสี่สิบเก้าเหรอ โอ้ สามร้อยสี่สิบเก้าเลยนะ ได้ A บวกมาชิ้นเดียวอะ มาสองร้อยสิบเก้าบาทครับ กดซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้สามร้อยสี่สิบเก้ามั้ง เอ้ย โอ้โห อะไรวะ ทำไมขึ้นชื่อวะ แต่มันไม่ มันไม่ได้งงเลย อะไรของมัน โห ไม่ได้เลย ได้ A ธรรมดา โอ้ย สองร้อยสิบเก้าบาทเลยนะ โอ้โห ดูดีได้ A ธรรมดามา เฮ้ย มึงเอาไปไว้ตรงไหนวะ จี เอ็ม มึงเอาไปไว้ตรงไหน เฮ้ย แพ็กเติมนะเว้ย แถมมาสักชิ้นสองชิ้นเถอะ เกินไปนะ คือผมว่านะ แพ็กเติมมันควรจะ มีการันตีมาให้สักชิ้นหนึ่งสองชิ้นอะไรประมาณเนี้ย ดูดิ เฮ้ย สองร้อยสิบเก้านะ เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นก็สามร้อยสี่สิบเก้าเลยนะ โอ้โห ดูดิ แสงไม่มาเลยอะ เกินไปนะ โอ้ โอ้โห จะบ้าตาย โอ้ กูทำไงดีเนี่ย ไม่มาอีกอะ โอ้ย แสงมา โอ้ แสงอะไรก็ไม่รู้ มา โอ้โห ไม่มีแสงนะครับ รัวๆครับ รัวๆ ยิ่งยิ่งกว่าเกลืออีกตอนนี้ ขี้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ยิ่งกว่าเกลืออีก โอ้โห ดูดิ ขี้แล้วเนี่ย นี่เละเป็นขี้เลยอะตอนนี้ โอ้โห หมดแล้ว ดูดิ โคตรไวอะครับ แล้ว แล้วที่ได้มานี่คือไม่มี A บวกเลยนะ เหลือ เจ็ดสองเก้า นะครับ นอกนั้นจัดมาหมดแล้วเนาะ จัดมาเกลี้ยงแล้ว เหลือ เจ็ดสองเก้า นะครับ จัดไปเลย เจ็ดสองเก้า นะครับ ท่านผู้ชม เหมาก็คือเหมานะ ปิดก็คือปิดนะ จะปิดก็คือปิด ไม่ปิดก็เออตามนี้แหละ มึงนะ แม่ง เย็ดเป็ด โอ้โห ดูดิ ไอ้สอง สองอันเนี้ยจะได้ไหม ถ้าได้ A บวกมาชิ้นหนึ่งนะ ปิดแน่นอน มาไหม โอ้ย แสงไม่มาละ นี่นะ ถ้าไม่ ไม่ปิดอันนี้คือจบแล้วนะ ถ้า มาไหม เอ้ย มาดิวะ ไอ้สัส เอ้ย ขอด่าหน่อยนะ ท่านผู้ชมขออภัยนะ แม่ง ดูดิ เอาจนหมดแพ็กอะ เกินไปนะครับ ก็ นะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีเวนต์นี้นะครับ รองเท้าโล่ที่เราอยากได้นะครับ ด้วย จำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม เพชรนะครับ เออ ดูอีเวนต์นี้ ดูแม่ง ดูแม่งดิ เฮ้ย รองเท้าคู่ละพันกว่าครับ โอ้โห คิดว่า คิดว่ารองเท้าพวก ไอ้นั่นเลยนะ รองเท้าของจริงเลยเนี่ย โอ้โห แม่งคู่ละพันกว่า บ้าปะเนี่ย มึงอะบ้าแต่กูอะบ้ากว่าไอ้สัส แม่ง โอ้โห เกินน่ะ มันล็อกแบบน่าเกลียดนะครับ ดูดิ จัดให้ขนาด จัดจนหมดน่ะ โอ้โห เอ้า คืออยาก อยากจะทำให้มันจบแล้วก็อยากจะได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวจี้ฮาโลวีนทุกชิ้นเลยนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ โอ้ เจ็บหนัก